ได้มาจากบ้าน สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ สะพานเทพสุดานะฮะ จะมาลองตกปลานะฮะ ตรงตีนสะพานฮะ ไม่รู้ว่าฝั่งไหนนะฝั่งนี้ ก็ติดเบ็ดมา3คัน แต่ว่าจะลองตกเล่นสัก2คัน เหยื่อก็นี่แหละ รำรวมDDนะฮะ เกี่ยวเม็ดโฟม แล้วก็วิ่งขอเดียวนะฮะ เห็นเขาได้ปลานิลตัวเล็กๆนะฮะ ถ้ามีใหญ่ก็คงจะกินตัวใหญ่แหละ มาลุ้นกันจะเป็นยังไง ครับท่านผู้ชมพีชีพไปแล้วหนึ่ง <laughs> ยังไม่ทันอะไรเลย ใส่หมดอายุมัน เอาไว้หลังรถเลยแล้วก็ไปเอานั้นมา ดูใหม่
มันก็นานเกิน <laughs>
สภาพใหม่ก็ประมาณนี้นะลองดู
หักอีกมั้ง
ถ้าหักอีกก็ไม่ใช่แล้ว อาถรรพ์แล้ว ลึกป่ะ ไม่ลึกเลยกำลังดี เหยื่อ2ขั้นแรก
อืม
ได้อยู่
อือ
ไม่ได้ ไม่อยู่ โอ้ไม่ทันอีกแล้ว
เข้ามา
กินหลายทีแต่ไม่อยู่ท่านผู้ชม
เอาไว้อย่าเปลี่ยนปิ้ง อย่าเปลี่ยนมักให้ได้นี่
แต้มแรกมาแล้วครับท่านผู้ชมปลาตะเพียนนะฮะ ถุงเขาเนี่ยพอดี
อืม
เหยื่อไม่แตก กินเหมือนปลานิล นิลเล็ก ไซส์นั้น มีแต่ไซส์นี้แหละท่านผู้ชม เห็นเขาได้กันก็ไซส์นี้แหละตัวเล็กๆนะ โอ้จะมีน้ำหนัก หนักเหยื่อป่ะ ขาวหน่อย ปลาเขื่อนลำปาวจบ ไม่อยู่ ได้อยู่ไว้
ตายก่อนกว่า
ไซส์เดิมเหมือนกัน ตีกินตีกิน เกี่ยวเม็ดโฟม
น้ำมันค่ะ ดูได้ชมได้
อืมเป็นชุด
ชุด3ใบค่ะ3ใบ4ใบ
รอกันจ้ะ
มาแล้วเรื่อยๆครับท่านผู้ชม เหยื่อก็จะหมดแล้วผสมนิดเดียว อยู่กันไปแล้ว นานเกิน โอ้ไม่สักหลัง ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วนะเรามาถึงประมาณ เที่ยงกว่าๆนะฮะ ก็เหลืออีกแค่นี้แหละประมาณ2ปั้นนะฮะ เดี๋ยวก็จะกลับละมาลองตกเล่นๆดูนะฮะ ก็ตามแถวตอม่อสะพานเขาก็มีแพออกไปส่งนะมีเรือออกไปรับไปส่ง ปลาก็ได้นิดหน่อยฮะปลาเล็กปลาตะเพียนปลานิลเล็กนะฮะ เวลามีน้อยฮะมาโฉบๆดูเฉยๆไม่ได้ตั้งใจมาตกปลาแบบจริงจังนะฮะ กระชังก็ไม่ได้เอามา เอาแต่เหยื่อกับเบ็ดมาแล้วก็กล่องอุปกรณ์นะฮะเบ็ดเอามา3คันก็ หักครึ่งไปอันหนึ่งแล้วไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้โดนอะไร สงสัยมันจะเก่านะเพราะว่า 6-7 ปีแล้ว หักเลยกำลังจะตี <laughs> ไม่ได้งัดเลยด้วย เนี่ยเหยื่อก็รำรวมดีๆนะฮะผสมน้ำตกเลย หมายก็ไม่ได้อ่อยไม่ได้อะไรละมาถึงเห็นเขาตกนะฮะ ก็เลยลงมาถามเขา ลองลงมาตก หมายดังๆหมายปลาสวายปลานิลตัวใหญ่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะฮะ <laughs> ไปไม่ถูก เดี๋ยวมีโอกาสจะมาแบบตั้งใจมาตกจริงๆนะฮะ มาเที่ยวบ้าน 3-4 วันบ้านแฟนนะ ออกจากบ้านแฟนมาก็ไกลพอสมควรประมาณ50 โลมั้งขับรถมา จะมาเที่ยวนี่แหละสะพานนี่แหละมาดูสักหน่อย มาหลายรอบแล้วไม่ได้มาสักที เดี๋ยวมาตามลุ้นกันต่ออีกหน่อยฮะอีก 2-3 ปั้นฮะ ตอนนี้ก็เริ่มเงียบๆแล้วมีแต่ปลาเล็กๆนะฮะปลาใหญ่ไม่มีนะ แถวพวกหญ้าพวกอะไรก็ไม่ค่อยติดนะตีไป เบ็ด2หลังแต่ก็วิ่งขอเดียวนะเกี่ยวเม็ดโฟม เม็ดโฟมไม่เล็กๆเหมือนตกอยู่แถวหนองปลาไหลดอกกายนะฮะ พอได้เล่นอยู่ฮะสนุกสนาน นะถ้านู้นอยู่ตรงตอหม้อก็ได้เยอะนะ โอเค เดี๋ยวมาตามลุ้นกัน ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้ว เบ็ด2คันปลาก็ 7-8 ตัวได้มั้งเดี๋ยวไปดูที่บ้านอีกทีปลาตัวเล็กละ3 นิ้ว 4 นิ้วไม่ถึง4 นิ้วอ่ะ3 นิ้ว 2 นิ้ว ตะเพียนกับปลานิลนะ ตรงตอหม้อสะพานเขาก็ได้ ไซส์นี้แหละได้มาทีละ2มั้ง แต่ของเราใช้ ตะกร้อวิ่งเบ็ดตัวเดียวนะฮะก็ได้มาทีละตัว กินดีอยู่นะฮะแต่ว่าวัดไม่ค่อยจะติดนะฮะ งั้นยังไงก็คลิปนี้ ก็ไว้เท่านี้ฮะ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องDD Fishing Thailand นะ นี่เปลี่ยนสถานที่ฮะ <laughs> มาลองเขื่อนลำปาวนะฮะ ถือว่าไม่แห้วนะครับมาครั้งแรก ไม่รู้หมายไม่รู้อะไรเลย มากับแฟน2คนขับรถมา ชุดก็ไม่ใช่ชุดตกปลานะ <laughs> ชุดมาเที่ยวมานี่แหละ เนี่ยดูอะไร ตรงไหนว่าทางลงเนี่ย ฝั่งนี้ฝั่งไหนไม่รู้นะฝั่งที่มีเนี่ยศาล มีรูปอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ อนุสรณ์สถาน มีไดโนเสาร์อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะเราจะไปกันที่ไหน รอติดตามชม เดี๋ยวไปดูผลงานที่บ้าน โอเคขอบคุณครับ
ปรารถนาบ่มีหรอก
1 2 3 4 5 6 7 ตัว ตกอยู่ประมาณ2 ชั่วโมง ก็ได้ปิ้งอยู่ ได้ปิ้งพอดี